ทัวร์ถล่มสปา SPD หลังเจ้าตัวทำคอนเทนต์กดติดตามลิซ่าแบล็คพิงค์ใน IG คนที่ 100 ล้าน แต่งานนี้ถูกชาวเน็ตมองว่าหาแสง จู่ๆก็กลายเป็นดราม่าร้อยระอุในโลกโซเชียล เมื่อทางด้านสไป SDP หรือสปาเนติเจน ยูทูบเบอร์หนุ่มชื่อดังที่ได้ออกมาทำคอนเทนต์กดติดตามลิซ่าแบล็คพิงค์ในอินสตาแกรมเป็นคนที่ 100 ล้าน โดยเจ้าตัวนั้นได้โพสต์คลิปนี้ในช่อง TikTok ของตนเอง โดยเนื้อหาในคลิปนั้นจะเห็นได้ว่า สปาค้นหา IG ลิซ่าพบว่ามีผู้ติดตาม 99.9 ล้านคนและสปา ก็ได้กดติดตามทำให้ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเป็น 100 ล้านทันที ทัวร์ลงสปาถูกมองว่าหาแสง แต่หลังที่ได้โพสต์คลิปนี้ไปได้ไม่นาน ก็เกิดเรื่องดราม่าขึ้นมา เมื่อมีชาวเน็ตได้เข้าไปส่องในอินสตาแกรมส่วนตัวของสปาแต่กลับพบว่าสปา ไม่ได้กดติดตามอินสตาแกรมลิซ่างานนี้จึงทำให้มีชาวเน็ตจำนวนหนึ่ง เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าเจ้าตัวในช่อง TikTok อาทิทำไมไปดูใน IG follow แค่ BP 3 คนไม่มีลิซ่าคะ ถ้าไม่ follow เอาคอนเทนต์แต่แรกแล้วตาม3 member ไม่ตามลิซ่าทัวร์ไม่ลงเลยนะ แต่คือเอาน้องลิสมาทำคอนเทนต์อะ พอเสร็จแล้วเอา follow แสงใกล้หมดแล้วหรอคะ ถึงต้องมาหาแสงกับลิซ่า อันนี้ถามเฉยๆนะ โหนลิซ่าฉ่ำไม่มีอะไรทำแล้วมั้งพ่อคนดังพ่อคนเก่ง แต่งานนี้ทางด้านอุงเอิงก็ได้ออกมาทวีตข้อความปกป้องสปาและชี้แจงดราม่าประเด็นนี้ว่า เห็นมีดราม่าประเด็นนี้เอิงขอยืนยันอีกเสียงว่าไปเขา love ลิซ่ามานานมาก ฟอนนานแล้ว แต่เขาแค่มือลั่น unfollow ตอนไหนก็ไม่รู้ ซึ่งไปเองก็เพิ่งรู้ตัวเพราะดราม่าเนี่ยแหละ เข้าใจไหมแบบเข้าไปส่องบ่อยๆมันก็อาจมีลั่นกันบ้างแต่ยืนยันว่าไปชอบจริงชอบจนฝันถึง ชอบจนแอบเต้นให้เอิงดู สงสารน้องเขานะเอิงบอกให้ออกมาแก้ข่าวหน่อยไปก็บอกไม่เป็นไรน้องเขา love ของเขาจริงๆนะคะ ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งพูดถึงอยู่บ่อยมากเขาว่าเป็นสาวในฝันเวลาฝันถึงก็ชอบมาเล่าให้ฟัง พอไปโดนประเด็นนี้เอิงสงสารเลยยะอย่าดราม่ากันเลยนะคะ